ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หายหน้าจากวงการ หันมาทำธุรกิจหลายสิบล้าน เปิดบ้าน ปอย ตรีชฎา หันมาทำธุรกิจหลายสิบล้าน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและนางแบบสาวประเภท2ชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากเวที Miss International Queen และ Miss Tiffany Universe ในโรงละครทิฟฟานี่พัทยาประจำปี 2547 และประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดง หลังถ่ายทำภาพยนตร์ที่ประเทศฮ่องกงสำหรับปอย ตรีชฎา เพชรรัตน์สาวสองที่มาแรงสวยตลอดกาลและกระแสก็ไม่เคยตกลงไปเลย และล่าสุดสำหรับการจัดอันดับบุคคลหน้าสวยที่สุดในโลก จัดโดย TC Keller และสาวปอย ตรีชฎา เพชรรัตน์ในวัย 35 ปี คือหนึ่งในผู้หญิงหรือสาวสองที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งปอย ตรีชฎาเป็นคนแรกและคนเดียวของไทยที่ติดอันดับในปี 2556 ปอย ตรีชฎาได้มีโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์ชื่อดังของฮ่องกง ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีชื่อเสียงเช่น กวางเจียฮุย กู่เทียนเลอร์ หลิวชิงหวิน ได้เซ็นสัญญากับบริษัท Universe Artist Management ของฮ่องกง และได้มีผลงานการแสดงและผลงานต่างๆในวงการมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน แต่พักหลังมานี้ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นปอย ตรีชฎา รับงานในวงการบันเทิงเท่าไหร่นัก เพราะเจ้าตัวนั้นหันมาเอาดีทางด้านธุรกิจเสริมความงาม มูลค่าหลายสิบล้าน โดยปอย ตรีชฎาได้นำประสบการณ์และความรู้ การเรียนด้านวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีเครื่องสำอาง มาทำธุรกิจ เปิดโรงงานวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารระดับโมเลกุล ซึ่งทุกวันนี้ปอยนั่งเก้าอี้เป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทเฟอร์ฟูแปซิฟิกจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ใหม่ 2 ตัวคือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทดแทนฮอร์โมนจากสมุนไพร ซึ่งปอยเป็นคนหนึ่งในผู้ประกอบการนำร่อง 100 กว่าคน ภายใต้โครงการการสนับสนุนการวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดเล็ก และขนาดกลาง เฟสที่ 1 จุดเริ่มต้นคือช่วงที่เรากำลังเรียนสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีเครื่องสำอาง คณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ อยากจะทำผลิตภัณฑ์เพื่อต้องการรักษาเพศสภาพของตัวเอง เนื่องจากที่ผ่านมาต้องกินฮอร์โมนเพศหญิงสังเคราะห์ แต่ปรากฏว่าเกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายทำให้คอเลสเตอรอลสูง จึงมีความคิดอยากจะพัฒนาสูตรสมุนไพรทดแทนฮอร์โมนสังเคราะห์ จึงเป็นที่มาของการทำธุรกิจด้านความสวยความงาม และอาหารเสริมต่างๆ ซึ่งเราเองก็ลองทานและลองใช้ของไทยและของต่างประเทศ จึงทำให้มีข้อมูลเยอะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ